นี้โสดหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อุ๊ย <laughs>
คำถามแรกเหรอ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัว
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะไผ่หลิว มิสแกรนด์นครพนม 2023 ค่ะ
เออ
เออทำไมถึงชื่อไผ่หลิวคะ
จริงๆ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ฝันถึงต้นไผ่เยอะมากใช่
อ่า
แล้วก็มีเชื้อสายจีนด้วย
อ่า
ใช่ แต่ว่าภาษาจีนไม่ค่อยได้นะคะ บอกไว้ก่อน
อ่า
ภาษาจีนไม่ค่อยได้แต่
ถ้าภาษาจีนไม่ได้แล้วถ้าเป็นเวียดนามล่ะ
เขาว่ามีภาษาอื่น่
เวียดนามได้อยู เวียดนามได้อยู
อ่ะลองแนะนำตัวเป็นภาษาเวียดนาม
่ Xin chào, tôi tên là ไผ่หลิว Hôm nay ไผ่หลิว đi นครนายกนะคะ
อ่าดีมากฮะ
เอาเป็นอะไรอีกดี
ขยี้สิแม่
ขยี้สิแม่
คะ
แม่
ขยี้
ตั้งแต่
พลอย
สิ
มงมาทำอะไรมาแล้วบ้าง
เออ
ว้ายจี้จุดเวอร์จริงๆเป็นความลับนางฟ้านะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงเป็นความลับของนางฟ้า
<laughs> เออ
ไม่นะคะนี่งาน
ก็ ดูเอานะคะว่าทำอะไรมาบ้าง
อ่าโอเคเลย
เจียจริตอ่ะ
อ่า
แล้วเป็นยังไงบ้าง
และ
<laughs>
เห็นว่าเจอเพื่อนนางงามบางคนไปแล้ว
ใช่เจอหลายคนแล้วค่ะเจอหลายคนแล้ว
ไผ่หลิวว่าไผ่หลิวมีอะไรอะไรดีไปสู้เขา
อุ๊ยจริงๆทุกคนก็เห็นกันอยู่เต็มๆตาแล้วนะคะว่ามีอะไรสู้เขาสวยขนาดนี้มั่นขนาดนี้
เออ เออ เออสวยดารามากเลยนะ
หนูมั่นจริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีกระแสดราม่าว่าหนูสวยไม่ตรงปก
<laughs> อ่า
เออ
โอ้ยเอาจริงๆคนเราก็ต้องอยากสวยอยู่แล้วในโลกโซเชียลถูกต้องไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ของทุกคนแล้วไหมคะว่าสวยจริงไหมคะแม่ลีตา
อ่า
อ่า
ไม่รู้หรอกค่ะว่าสวยจริงหรือเปล่า
ต้องมาเจอตัวจริงก่อน
แต่ถ้าอยากรู้ว่าสวยจริงไหมต้องมาเจอกันสักแมตช์
เออ
ใช่ค่ะต้องมาเจอตัวจริงก่อนนะคะจะได้รู้ว่าสวยจริงไหม
แล้วเห็นบอกว่าเราเนี่ยโดนดูถูกว่าเราอ่ะเป็นคนไม่สวยจนทำให้เราไม่มั่นใจ หลังจากที่แบบสมัครมิสแกรนด์นครพนมปี 2021 ไปแล้วสละสิทธิ์เลย แล้วอะไรที่ทำให้เรากลับมาใหม่ในครั้งนี้
ก็อยากจะบอกตรงๆเลยนะคะว่าตอนที่สละสิทธิ์จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนไม่สวยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเอาถึงพื้นเพเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆเราก็จะมีปมว่าเอ้ยคนสวยทำไมแบบแต่ละคนแบบ เหมือนเป็นที่สนใจของทุกคนของอาจารย์ของนู่นนี่นั่นเราเลยแบบรู้สึกเหมือนว่าเราไร้ตัวตนนะตอนนั้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นะคะเป็นไผ่หลิวมิสแกรนด์นครพนมค่ะ
อ่า
แต่นครพนมอยู่ภาคอีสานเนาะภาคอีสานแต่ละคนเป้งๆทั้งนั้นเลย
ใช่นครพนมอยู่ภาคอีสาน โอ้โฮสวยมากสวยทุกคนแล้วไผ่หลิวก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ
อ่ารู้
<laughs>
ความ
เลย
เราจะเป็นแค่หนึ่งในนั้น
มั่น
หรือเราจะยืนหนึ่งตรงนั้น
ตอนนี้ก็ต้องยืนหนึ่งเท่านั้นค่ะมาขนาดนี้แล้วค่ะแม่หนูก็ต้องยืนหนึ่งก่อนแล้วไหม
เออสู้สู้เขาเออ
พูดภาษาอีสานได้บ้างหรือยังภาษาอีสานภาษาอีสานได้บ้างยัง
สู้แน่นอน อะไรนะคะ ว่าวอีสานได
โอ้อีห้ลีบอก
ว่าวได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนอีสาน
อ๋อเป็นคนอีสานอ๋อ
ใช่หนูเป็นคนอีสานนะหนูเป็นคนนครพนมแท้ๆแต่ว่า
เอาจริงเหรออ๋อ
ใช่เป็นคนนครพนมแท้ๆตามคอนเซปต์ของมิสแกรนด์นครพนมปีนี้เลยนะคะ
ลูกครึ่งนครพนมเวียดนาม
ใช
อ่า
อ๋อ่ใช่ด้วยเหรอ
ใช่หนูเป็นลูกครึ่งเวียดนาม
อ๋อ
ใช
ใช่
่
ปังว่า
จากใจเวียดนามเวอร์
ตอนนี้ก็มี
ทัวร์ไม่ลงเราแน่
อ่ ไม่ลงแน่นอนค่ะว่าจริงๆหนูคุยกับแฟนคลับเวียดนามมาแล้วบ้างเขาก็บอกว่า don't worry เพราะว่ามีแค่บางส่วนเท่านั้นที่ว่าเห็นต่างแต่ว่าหลายส่วนที่เหลือก็ยังมีที่รักมิสแกรนด์อยู่ค่ะ
อ่าเล
ใช่
ิ
และถามเพิ่มเติมในเมื่อเรามงมิสแกรนด์นครพนม
ศ
2023 แล้วกดดันไหมเพราะว่ารุ่นพี่โกโก้
อ๋อ
มงใหญ่ไปแล้วแล้วก็เราจะสามารถเข้า
เออ
top 5มิสแกรนด์ได้อีกไหมเพราะว่า ยากมากที่ว่าจังหวัดซ้ำจะเข้าไปได้เพราะว่ามีแค่จังหวัดเดียวคือภูเก็ตและเราคิดว่า
ภูเก็ต
อืม
นครพนมสามารถทำตำแหน่งตำนานอันนี้ได้อีกหรือไม่
เออใช่
ใจพูดตรงๆเลยก็คือณวันนี้ไผ่หลิวมายืนตรงนี้แล้วตำนานที่ว่าต่างๆนานาที่ว่าจังหวัดไม่สามารถเข้าซ้ำได้ก็ต้องรอดูนะคะ
อ่า
ว่า เราจะล้มตำนานนี้ได้ไหม
และจะสามารถเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยที่มงสอง มาได้จริงหรือไม่
เออมงซ้ำ
มาขนาดนี้แล้วนะคะมง2มง3ก็ต้องมาให้หมดแล้วค่ะกับไผ่หลิวคนนี้
อ่า
แสดงว่าคาดหวังถึงมงใหญ่สำหรับมิสแกรนด์ไทยแลนด์
คาดหวังค่ะถ้าให้พูดตรงๆก็จริงๆคือเราสู้ขนาดนี้แล้วไผ่หลิวสู้ขนาดนี้แล้วเรามาขนาดนี้แล้วยังจะไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน
อ่า
มันสำคัญต่อชีวิตเรายังไงมงใหญ่แกรนด์ไทยแลนด์เนี่ย
ถ้าจะให้พูดเลยแค่ตอนนี้แค่มงมิสแกรนด์นครพนมถูกต้องไหมคะตอนนี้ก็คือสำคัญมากแล้วก็เปลี่ยนชีวิตไผ่หลิวไปแล้วระดับหนึ่ง
ยังไงบ้างเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เมื่อก่อนไม่มีแฟนคลับไม่มีอะไรอย่างนี้ขนาดนี้ไม่มีคนติดตามขนาดนี้หรือว่าทั้งสปอนเซอร์ทั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมไปถึงแสงที่เข้ามาหาเรา นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปทำให้เราได้เห็นว่ามีคนรักเรามากขนาดนี้ทำให้เราได้รู้คุณค่าของตัวเองว่า จริงๆแล้วเราไม่ใช่คนที่ไร้ตัวตนอย่างนั้นแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความไม่มั่นใจต่อตัวเองหรือรวมไปถึง ความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่สวยแปลว่าไม่สามารถมายืนจุดนี้ได้หรอไม่จริงค่ะความพยายามความอดทนการพัฒนาตัวเองทำให้เรามายืนจุดนี้ได้
อืม
ใช่ค่ะ
เอาบอกอะไรฝากบอกอะไรถึงพี่ณวัฒน์หน่อย
หวานน้องของเรา
ก็ ถ้าพี่ณวัฒน์ฟังอยู่นะคะก็ฝากไผ่หลิวคนนี้ด้วยลูกสาวอยากจะเป็นลูกสาวพี่ณวัฒน์คนหนึ่งอยากจะมีโอกาสทำงานในองค์กรกับพี่ณวัฒน์แล้วก็ไผ่หลิวจะทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจเต็มที่กับองค์กรนี้อย่างตอนนี้ที่ไผ่หลิวทำอยู่ค่ะ
และก่อนจากไปขอกำลังใจจากแฟนๆชาวเวียดนามหน่อยเพราะว่าปีหน้าเนี่ยจัดที่เวียดนามเชื่อว่าถ้าเรามีฐานเสียงจากเวียดนามเยอะอาจจะทำเป็นใบเบิกทางให้เราไปสู่มงใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ได้
เออ อ่า
Xin chào mọi người, em ไผ่หลิว มิสแกรนด์นครพนม 2023 2023 and for now นะคะก็สำหรับ ชาวเวียดนามตอนนี้ไผ่หลิวก็อยากจะบอกว่า Chị yêu anh, chị yêu em Rất mong các bạn sẽ ủng hộ cho ไผ่หลิวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเหน่อหลามเหน่อเหนียว ขอบคุณค่ะ
เอาฝากกระเทยไทยด้วยเอาภาษาไทยด้วย
ฝากกระเทยหน่อย
เอากระเทยไทยด้วยกระ
ฝากกระเทยเพราะว่ากระ
ก็เลยไทย
เทยไทยด้วย
เทยไทยมันชอบแก่
ขอ
ไม่ค่อย
เทย
กำลังใจ
พอไม่ค่อยพอ
มันชอบสาบบอกมาหน่อย
ขอกำลังใจกระเทยไทยด้วย
เออ
ก็อยากจะบอกเลยนะคะว่ากระเทยแม่ๆทั้งหลายจริงๆก็แม่ๆนั่นแหละไม่อยากเรียกกระเทยหรอกแต่ว่าอยากจะฝากลูกสาวคนนี้ไว้ด้วยนะคะฝากรักฝากเอ็นดูไผ่หลิวคนนี้ด้วยแล้วก็ไผ่หลิวมีอะไรที่ตกบกพร่องตรงไหนสามารถบอกไผ่หลิวได้เลยแล้วไผ่หลิวจะพัฒนาตัวเองเต็มที่ให้พร้อมตอนเข้ากองใหญ่แน่นอนค่ะ
เออ